สวัสดีครับพบกับ Siampitbullclub นะครับนะก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็จะมาเล่านะครับผมประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะผมที่ผมเจอมานะครับผมก็ถือว่าเป็นครั้งแรก ครับหลายคนอาจจะเคยสังเกตนะครับผมว่าอ่าน้องหมานะผมทำไมนะครับผมแต่ละตัวนะผมเวลาเราปล่อยนะครับผมเวลาเราปล่อยให้เจอกันนะครับผมหรือว่ามันไปเจอตัวอื่นนะครับผมเวลาเราปล่อยเล่นนะครับนะทำไมมันถึงดมตูดกันนะครับนะก็อ่าเดี๋ยวผมจะเล่าช่วงกลางๆแล้วกันนะครับนะก็สิ่งที่ผมเคยสิ่งที่ผมเจอมาเนี่ย มันเจอกับหมาผมเองนะผมก็คือไอ้ปังปังนะครับผมไอ้ปังปังเป็นเฟรนช์บูลด็อกนะครับนะ ก็มันเป็นที่ตูดมันนะครับผมผมคิดว่ามันเป็นฝีนะผม มันบวมมากเลยนะครับผมมันบวมมากนะครับผมมันบวมมันมันบวมแบบเป่งนะครับตอนแรกเป็นก้อนเล็กๆนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะอักเสบอะไรสักอย่างนะครับผมพอได้วันสองวันมันมันปูดขึ้นปูดขึ้นนะครับผมแล้วมันใสขึ้น นะครับผมแล้วก็ ตรงรูทวารนะครับผมขออนุญาตนะครับตรงรูทวารนะครับผมมันจะมีน้ำสีน้ำตาลเข้มๆนะครับผมออกมาทีละนิดนะครับผมผมว่าเฮ้ย หมาเราเป็นอะไรหรือเปล่านะครับผมไอ้ปังมันเป็นอะไรหรือเปล่านะครับผมสำหรับ ปังปังที่มันเป็นนะครับนะเราเราเราก็กลัวว่าเออมันกินนู่นกินนี่แล้วก็ ท้องเสียนะครับผมเราก็สังเกตอาการนะผมตั้งแต่เราเจอที่ว่ามันมีน้ำน้ำน้ำสีน้ำตาลนะผมเข้มๆออกมานะครับผม ผม ได้กลิ่นนะผมได้กลิ่นมันก็จะออกแบบคาวๆ มันมันมันเหมือนหมาท้องเสียเลยครับมันเหมือนหมาท้องเสียที่ว่าอ่าเริ่มเป็นพาโวแรกๆนะครับ นะครับผมมันเริ่มคาวนิดๆนะครับผมแล้วก็ไอ้ตูดบวมๆนะครับผม ตูดมันบวมๆนะผมก็เลยว่ามันเป็นไรผมก็จับมันมันนิ่มๆนะครับนะ จับแล้วมันนิ่มๆนะครับพออ่าผมผมกะแล้วว่าจะพาไป ไปตรวจนะครับผมอันนี้ผมเพิ่งเจอนะครับผมผมไม่รู้นะครับผมก็เลยเล่าให้ฟังนะครับนะ อ่าพอ วันนั้นผมกะว่าจะไปไปตรวจนะครับผมแต่ไอ้ตุ่มก้อนๆนะครับผม ก้อนเล็กๆนะครับผมเท่านี้ครับ มันดันแตกนะครับผมมันดันดันแตกนะครับผมมันดันแตกแล้วก็มันจะมีอ่าเลือดแล้วก็ อ่าปนแบบสีข้นๆเหลืองๆนะครับเหลืองๆนะครับผมแล้วก็ตรงรูทวารนะครับผมรูตูดนะครับผมมันเริ่มไหลออกเยอะนะครับผมมันเริ่มไหลออกเยอะผมบีบข้างๆนะครับผมบีบข้างๆบีบข้างๆนะครับผมมันก็ไม่ปวดนะครับนะมันก็เฉยๆนะครับนะ ก็สรุปนะครับผมปังปังมานี่ มา มานี่ อุ้มมาเร็วอุ้มเร็ว มาเร็วอุ้มเลย อ่า <laughs> นี่ครับปังปังนะครับผมก็สรุปนะครับสรุปปังปังนะครับ ผมจะเลี้ยงแต่อยู่ในบ้านนะครับผมแล้วก็อยู่แต่ในห้องนะครับนะ ก็สิ่งที่ปังปังมันเป็นนะครับผมก็คือ อ่ะไปก่อนเดี๋ยวมาใหม่ สิ่งที่ปังปังมันเป็นนะครับผมโดยฉันโดยสัญชาตญาณที่ผมเกริ่นไปแล้วนะผมต้นคลิปแรกๆที่ผมพูดว่าเวลาเราปล่อยหมาวิ่งเล่นหรือว่าไปเจอเพื่อนเจออะไรทำไมมันถึง อ่าต้องดมตูดกันนะครับทำไมมันต้องอ่าทุกตัวเลยถ้าเราสังเกตเลยว่าเอเวลาเราปล่อยหมาไปมันชอบดมตูดกัน นะ อ่าสิ่งที่มันดมตูดนะผมก็คืออ่ามันพยายามที่ จะเหมือนกับประมาณว่าทักทายนะครับผมทักทายทักทายอ่า ทักทายให้รู้จักว่าตัวนี้เนี่ยกลิ่นเฉพาะ อย่างนี้ตัวนี้กลิ่นเฉพาะอย่างนี้ นะครับเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าแต่ละตัวนะครับผมถ้าเราปล่อยน้องหมาออกไปเล่นนะครับนะอันนี้ผมก็จากที่ผมศึกษามาคร่าวๆนะครับผมเราก็เลยมาแชร์มาเล่าให้กันฟังนะครับนะ ก็ปกติน้องหมานะครับผม อ่ามันจะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ ต่อมเหม็นนะครับผมต่อมเหม็นนะผมอยู่อยู่ข้างซ้ายกับข้างขวานะผมอ่าอยู่ข้างซ้ายข้างขวานะผม อ่าลักษณะมันนะครับผมลักษณะก็จะเป็นวงรีนะครับผมข้างรูทวารนะครับผมข้างรูทวารนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับถ้าเราปล่อยเล่นนะครับผมเราปล่อยเล่นหรือว่าได้เจอพบปะกับเพื่อนๆของน้องหมาที่เราจูงไปเจอกันนะครับนะ อ่าต่อมเหม็นเนี่ย เวลาน้องหมามันขับถ่ายหรือว่ามันอึเนี่ยครับผมมันจะปล่อยสารคัดหลั่งตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับ กับอึนะครับผมมาพร้อมกับอึเพื่ออะไรครับผมเพื่อที่จะ อ่า เพื่อที่จะ วางอาณาเขตนะครับผมวางอาณาเขตหรือให้ตัวอื่น พอเดินมาเจอได้กลิ่นเนี่ยจะได้รู้เลยว่า กลิ่นหมาตัวนี้เป็นของตัวไหนตัวไหนนะครับผมแล้วก็หมาที่ขับถ่ายนี้มันจะมันจะปล่อยออกมาทีละนิดนะครับผมมาพร้อมกับอุจจาระของมันมาพร้อมกับขี้ของมันนะครับนะขออนุญาตนะครับนะทุกตัวจะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับผมสิ่งที่มันเกิดเดี๋ยววกมาหาปังๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับ หมาหมาที่เลี้ยงภายในบ้านนะผมที่ กัก กักบริเวณเลี้ยงนะผมหรือเลี้ยงที่ในบ้านหรือในห้องหรืออะไรที่ที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับผมต่อมเหม็นอ่ะมันไม่ได้ทำงานไอสารตัวนี้นะครับผม มันไม่ได้ถูกใช้งานนะครับผมมันไม่ได้ถูกใช้งานนะครับผม มันก็เลยสะสมนะครับผมสำหรับน้องหมานะผมที่เลี้ยงภายในบ้านนะครับผมอ่าเหมือนกับถูกกักบริเวณไม่ได้ไปต้องไปวางอาณาเขตตรงนั้นตรงนี้ไม่ต้องไปไปถ่ายขับถ่ายแล้วก็ปล่อยสารนู่นนี่นั่น นะครับผมเพื่อที่จะวางอาณาเขตแต่ละแต่แต่ละที่ที่น้อง อยู่หรือว่าน้องไปเดินเล่นตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้นะครับนะ พวกนี้นะผมที่มันอ่าพวกนี้มันก็จะสะสมนะครับผมเหมือนปังปังนะครับผมปังปังมันก็จะสะสม สะสมเรื่อยๆนะไอสารตัวนี้มันไม่ได้ถูกใช้อ่ะ แล้วมันก็เกิดการบวมนะครับผมเกิดการอ่าอักเสบนะครับผมอักเสบแล้วก็จะขึ้นจะขึ้นตุ่มๆนะผม เหมือนฝีนะครับผมที่ผมบอกว่า อ่าผมคิดว่าไอ้ปังๆนะผมมันเป็นฝีนะครับผมแต่ไม่ใช่นะครับผมแล้วก็ ที่กังวลนั่นคือมันจะมีน้ำน้ำตาลนะผมน้ำตาลเข้มๆขาวๆนะผมอันนี้ยิ่งแต่กลัวเพราะว่าผมกลัวมันเป็นพาโวไวรัสนะครับนะก็ พอพอถึงช่วงเวลานั้นนะครับผมมันช่วงจังหวะมันบวมเร็วมันก็คืนเดียวมันก็แบบโอ้โห เป็นแบบลูกมะนาวเล็กๆเลยนะครับผมแล้วก็มันมันจะแบบว่า ไอ้ตรง มันตอนตอนมันตรงมันบวมนะครับผมมันจะ หนังมันจะบางๆอะผมเหมือนมันจะปะทุออกมานะครับนะ วันนั้นผมว่าจะพาปังๆไปหาหมอนะผมอาจจะคิดเลยว่าเออถ้ามันเป็นฝีหรือเป็นอะไรอาจจะต้องกรีดนะครับผมแล้วก็บีบเลือดเสียออกมาอะไรเงี้ยผมแต่ดันมันมาแตกก่อนนะครับผมแตกก่อนนั่นก็คือกลิ่นแบบลืมเลยนะครับผมกลิ่นคาวมากนะครับผมก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับผมผมก็มาเล่าสู่กันฟังนะผมแล้วก็มัน มันมันเป็น มันเป็นอะไรที่อยู่ ใกล้ๆเราที่เราเห็นทุกวันแต่เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงในจุดตรงนี้นะผมว่าต่อมเหม็นมัน มันคือสารชนิดหนึ่งนะผมสารชนิดหนึ่งที่ว่าน้องหมาทุกตัวต้องมีนะผมอยู่ข้างอยู่ข้างรูทวารนะผมซ้ายขวานะครับผมนะถ้าพูดถึง ถ้าพูดถึง ระดับของ ของ อะไรล่ะของสารนี้มันอยู่คือว่ารูมันอยู่อย่างนี้ อ่า มันก็จะอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะอยู่ข้างๆเหมือนกันครับผมเหมือนกัน นะครับผมสำหรับสารตัวนี้นะครับนะ ก็สรุปนะครับผมสำหรับน้องหมาใครที่เลี้ยงภายในบ้านหรืออาคารนะครับผมไอ้ต่อมตัวนี้มันไม่ได้ถูกใช้งานนะครับผมมันเริ่มเกิดสะสมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันนะครับนะ อ่าส่วนที่ตัวอื่นที่มันไม่ได้เป็นนะก็คือเราปล่อยปล่อยแล้วก็คือมันจะ ขับ สารตัวนี้นะออกมาไอสารต่อมเหม็นเนี่ยออกมานะครับผมมันก็เลย หมาทั่วไปมันก็เลยไม่ค่อยได้เกิดนะไม่ค่อยได้เป็นนะครับผมของผมเจอนะครับผมเพราะว่าไอ้ตัวนี้ผมเลี้ยงแต่ในบ้านนะครับเนาะมันก็เลยมันก็เลยมาเห็นกับตานะผมก็เลยเห็นกับตัวก็เลยเอามาแชร์แล้วก็มาเล่าให้กันฟังนะผมก็ บางช่วงบางตอนผมก็จะเล่าแบบ อาจจะให้เห็นภาพไปเลยแต่ว่าทฤษฎีมันอาจจะมากกว่านี้นะผมมันก็จะอาจจะละเอียดมากกว่านี้สำหรับทฤษฎีนะผมก็ ประมาณนี้นะครับนะสำหรับ เรื่องนะ ต่อมเหม็นนะครับผมต่อมเหม็นนะผมก็เผื่อมีประโยชน์นะผมบางช่วงบางตอนนะผมก็ เราสามารถพาลูกๆเรานะผม ไปเดินข้างนอกได้นะผมเดินบ่อยๆเพื่อที่จะให้มันขับถ่ายนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วเราก็เก็บเอานะครับผมพอมันขับถ่ายแล้วมันก็จะเบ่งสารเนี่ยออกมาด้วยนะครับนะก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมก็คร่าวๆนะผมสั้นๆนะผมสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้นะครับเนาะปังๆมา มาเร็วมาลาพี่ๆน้องๆก่อนมาอุ้มมาแล้ว อุ้ม ปึ๊บ อุ้มเร็วๆมา อุ้ม มา อุ้มเออ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า นี่คือปังๆนะครับนะ ก็ตอนนี้แผลเริ่มหายแล้วนะครับผมแผลเริ่มหายแล้วครับสำหรับตูดมันนะครับนะ ก็ถือว่าออกเยอะนะครับนะก็ผมก็รักษาก็ ทายานะครับผม ล้างแผลน้ำเกลือทาเบตาดีนนะครับผม นะครับผมแผลแผลมันไม่ได้แตกเยอะเท่าไหร่นะผมมันก็เลยหายเร็วหน่อยนะครับผมสำหรับปังๆนะครับนะ โอเคครับผมไม่มีอะไรแล้วนะผมสำหรับ อี พี นี้นะผมคลิปนี้นะผมเผื่อบางช่วงบางตอนผมมีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะผมฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ อี พี ต่อไปด้วยนะครับ อี พี หน้าว่ากันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย